สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลสุโสะไตรมาสที่ 3-4 ครั้งที่ 2 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูล ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ดำเนินการจัดการโดย คุณครูอลิสาชูแก้ว ครูกศน.ตำบลสุโสะกศน.ตำบลสุโสะมีสถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทร ลิงก์และเว็บไซต์ ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ อุปกรณ์สำนักงาน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ จำนวนผู้เข้ารับบริการ รูปครูกศน.ตำบล คณะกรรมการ มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนกศน.ตำบล ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลสุโสะซึ่งทำได้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของหน่วยงาน พิจารณาความถูกต้อง ครบถ้วนของข้อมูล ที่บรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และได้จัดทำในแผนระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกศน.ตำบลสุโสะมีนักศึกษาทั้งหมด 61 คน ระดับประถม 4 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 22 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 35 คน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา
แต่ในโลกไซเบอร์ที่มีรายการให้ดูนับล้านและทำได้รวดเร็วภายในพริบตา แถมเจ้าทีวีก็ยังมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก ส่งผลให้ปัญหานี้พบในเด็กเล็กมากยิ่งขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง ผลการวิจัยพบว่าครอบครัวที่ยิ่งปล่อยให้ลูกน้อยอยู่กับแท็บเล็ตระหว่างรออาหารในร้าน หรือระหว่างรับประทานนานเท่าไหร่ เมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้นจะมีปัญหาการเรียน เป็นโรคสมาธิสั้น ขาดความสนใจต่อสิ่งรอบข้าง มีพฤติกรรมก้าวร้าว และขาดความอดทนยิ่งมากยิ่งขึ้น แต่สิ่ง
ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เข้าเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ
และครูก็ต้องช่วยกัน ครูเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถ
ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย อาชีพชั้นเรียน หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพริกไทยปะเหลียน เป้า 11 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน อาชีพกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมคุกกี้รสพริกไทย เป้า 6 คน ผลการดำเนินงาน 7 คน หลักสูตรการทำเครื่องแกงพริกไทย เป้า 12 คน ผลการดำเนินงาน 14 คน หลักสูตรการทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อน เป้า 6 คน ผลการดำเนินงาน 7 คน หลักสูตรการทำขนมหม้อแกงเผือก เป้า 6 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน หลักสูตรการทำซูชิ เป้า 12 คน ผลการดำเนินงาน 17 คน หลักสูตรการทำขนมกะหรี่ปั๊บไส้ถั่ว เป้า 6 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน ทุกกิจกรรม คิดเป็น 100%
แป้งข้าวเหนียว น้ำตาล แล้วก็มะพร้าวอ่อน
โครงการทักษะชีวิต อบรมการให้ความรู้เรื่องจิตอาสา เป้า 20 คน ผลการดำเนินงาน 23 คน คิดเป็น 100% โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน อบรมการให้ความรู้ เรื่อง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการคืนความสมบูรณ์สู่ท้องทะเลไทย เป้า 30 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน คิดเป็น 100% โครงการเศรษฐกิจพอเพียง อบรมการให้ความรู้การขยายพันธุ์พืช และการทำฮอร์โมนบำรุงต้นไม้ เป้า 40 คน ผลการดำเนินงาน 50 คน คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดประชาชน ส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการรถเคลื่อนที่ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทุกกิจกรรม คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็น 100% ทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้มีการดำเนินการที่ได้รับมอบหมายให้เข้าประชุม ไปดำเนินการ สรุปงานต่างๆ หรือได้รับเชิญเป็นวิทยากรของภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติการที่ดี Best Practice ผลิตภัณฑ์ ชาพริกไทยใบเตย ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการ To be Number One สน.ตำบลสุโสะ ขอบคุณค่ะ